ผมว่าการได้มาอยู่แบบนี้ดีกว่าการจะส่งไปเรียนเหมือนเด็กทั่วไปนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยให้เล่นอะไรไปตามยุคสมัย มันก็ใช่ การได้มาอยู่ได้เข้าใจถึงธรรมชาติก็เป็นการปลูกฝังเด็กๆให้มีจิตใจอ่อนโยน
เฮ้ย
ไม่กระด้างไปตามกระแส
เฮ้ย
อ้าวเด็กๆเลิกเล่นเตรียมมาทานข้าวเย็นได้แล้ว
เฮ้ยแสบตาแล้ว ครับ
คงต้องฝากคุณพ่อดูแลหลานสองคนแทนผมแล้วล่ะ ได้จะเป็นไรไปล่ะแม่ของเขาก็ถูกเลี้ยงมาท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้แหละ
คุณตาทำอะไรดึกๆคะ
นั่นสิครับเห็นวัดโน่นทำนี่สีฝุ่นไม่เคยเห็น
ตากำลังซ่อมหนังสืออยู่เมื่อก่อนตาเคยทำหน้าที่นี้ในห้องสมุด
ว้ามีงานนี้ด้วยเหรอคุณตาครับ
แล้วมันดียังไงคะคุณตา
ดีตรงที่ไม่ต้องซื้อแต่ได้อ่านมากกว่าคนอื่นหลายเท่า คุณค่าของเนื้อหาในหนังสือถ้าน้อยไปคงไม่มีใครอยากสะสมส่วนคุณค่าที่แท้จริงต้องอ่านดูถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะเนอะ
เฮ้ออย่างนี้ผมก็แย่ดิอ่านไม่เก่งอะคุณตา
<laughs> ไม่มีใครอ่านหนังสือเก่งมีแต่อ่านและเข้าใจมากหรือน้อยอ่านมากก็รู้มาก
หนูอ่านมากกว่าสีฝุ่นแน่นอน
ผมว่าคุณตาอ่านให้ฟังดีกว่าพ่อไม่ได้อ่านหนังสือให้ฟังนานแล้ว
มาเรามาอ่านกันเลยนะ เรื่องพระราชาองค์น้อยที่ทรงเหนื่อยที่สุดในโลกเริ่มจากตรงนี้ สิ่งต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมอบให้นั้น ทรงตรากตรำเสด็จไปทุกหนแห่งที่กันดาร เป็นปัญหาในสมัยก่อนพระองค์ทรงเข้าไปแก้ไขพร้อมกับวางรากฐานที่ยั่งยืนไว้ให้พวกเรา
กว่าจะเสร็จก็นานมากสิคะคุณตา ยากด้วย ลงมือทำเองด้วย
ใช่พระองค์ทรงคิดว่านั่นคือหน้าที่ของพระองค์ยังไงล่ะ
หนูอยากมีส่วนร่วมทำในโครงการของพระเจ้าอยู่หัวจังเลยค่ะ
ผมด้วยครับ
จากนี้ไปเราสองคนต้องตั้งใจอ่านและเรียนสิ่งต่างๆให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เหมือนกันนะ
ไม่ยาก หนูจะอ่านเก่งๆเหมือนคุณตาก่อนเลย
ผมด้วย
มาอย่าเพิ่งเล่นฟังต่อ ที่มาและเป็นรากฐานสำคัญมาจากตรงนี้ลองอ่านให้ตาฟังหน่อยสิ
อยากให้เราติดดินและอยากให้ทำงานให้แก่ประชาชน
อ่านไม่ผิดใช้ได้ใช้ได้ ส่วนนี่เป็นเรื่องความมัธยัสถ์ ทรงเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆและพวกเราล่ะใช้ฟุ่มเฟือยกันแค่ไหน
ต่อไปนี้หนูก็จะประหยัดค่ะ
ผมก็เหมือนกันน่ะ
<laughs> พอแล้วเด็กๆสมควรแก่เวลาแล้ว
ยังสนุกอยู่เลยไม่อยากนอนแล้วคุณตาอ่านต่อนะ
นะคะคุณตา อ่านให้ฟังหน่อยนะคะ
ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีเรื่องที่ต้องเล่าอีกเยอะไปนอนก่อนแล้ววันหลังจะพาไปเที่ยวโครงการของในหลวงมีหลายๆอย่างที่จะให้หลานๆดู
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อืมอืม ในการบริหารจัดการสิ่งต่างๆนั้น การอ่านเป็นพื้นฐานของความรู้และความเข้าใจถึงสิ่งต่างๆได้อย่างถ่องแท้เพราะจะเป็นแนวทางให้ผู้ปฏิบัตินำไปปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม และสามารถพัฒนาตนเองบนรากฐานของความถูกต้องและความเป็นธรรมดังพระราชจริยวัตรในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว